นึขายกคียลูกสคนทำงานอยู่คเวงานไม่อหมดใช่ปข้ายูตอขาได้ไอ้นั่เขาได้ไอร้าหน้าช่วงเขาเสียไม่ได้ตังแฟนต่างชาติไม่ได้ตังจบแต่ะแล้ไม่เคยมีนล้วมาเลยเจ็ดปีขาหมอบอกห้าปีเจ็ดปี ตัตานาไค่ะ,ะอ้เขาบอกว่าเพื่อนพาไปตีหนึ่งโดนไล่จับตัววิ่งน,น,นี่เปิดดูส่วนมากว่าไปเก็บเท่าไหร่ครับเนี่ยเก็บจากไอ้สุดท,าท้ายแล้วแล้วก็ปูเป็น,นะมาจนถึงสุดเนี่ยก็จบเวลานี้ประจำเข้าบ้านกี่โมงครับเนี่ยเข้ามาตอนสิบเอ็ดโมงไม่ไปถึงเข้าบ้านนะนะคือขายของ กมของเรบคือคือเราเหมือนจำนองไปจำนองไว้จำนองไว้ออ๋คือเรื่องบาคือเราต้องทำนี่เพราะว่าทำนี่คือตายเขาแหละแต่ต้องทำเพื่อค่าบ้านค่ะทำบางทีลูกก็มาช่วยนะมาเคินลูกก็มาช่วยเพราะว่าเขาก็คันนี้ก็หกร้อยต้องจ่าค่ะใช่เข้าวตำตังก่อนโควิดข้าวขี้ผีแกนคือใจ่อดขี้ผีแกนค่ะรวมค่าบ้านเราคือเราต้อง คือรถที่รถที่เอามาวิ่งนี่ก็เอาข้าไฟแนนซ์เหมือนกันเข้าเหมือนกันเข้าไฟแนนซ์เหมือนเลยเข้าไอไอมีอีกคันนึงก็เข้าไฟแนนซ์หมดเลยรถที่มีก็ที่รถเก่งก็โดนยึดโดนไปแล้วเข้าช่วงไหนครับบ้านไอรถเนี่ยเข้าช่วงอยากกันบ้านรถเขาต้องชัด์จกระโดดต้องตู้ปลาด้วยรถตู้ต่อไปครับถือว่า นี่เป็นเป็นยังไงแยกคนับแยกเลยโดนยึดรถมีรถเก๋งคะโดนมีรถเก๋งเลยเหรอค่ะโดนยึดแต่ก่อนป้ามีแฟนฝรั่งฝรั่งเสียต้องพศห้าหกที่ในข้อไม่มีตังค์หมดจะเป็นมะเร็งนะคะนี่ป้ามีประวัติเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่รอดมาได้อ๋อโหยี่สิบแปดอะไรป้าแล้วแล้วเก็บเกี่ยงกี่โมงเนี่ยเก็บตอนลุกไม่ไหวป้าลุกไม่ไหวก็เก็บตอนประมาณ11บเอ็โมงอะเ้ ้าทุ่มะตอนดึนห้าทุ่มกลางวันป้าก็นอนมั่งตือนมั่งแบบบตื่นเตืานอนอนกลางวันก็ไม่ดีป้าก็ที่บ้านอยู่มีคนอยู่มีคนลูกลูกอยู่ด้วยลูกทำอะไรไหมลูกทําแค่คนเดียวตกงานหมดเลยแต่ก่อนลูกวิ่งรถวินใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ได้วิ่งเลยคือวอล์กอินอ่ะมันไม่มีเลยทำงานอยู่วอล์กอินตั้งแต่ตั้งแต่โควิดครั้งแรกค่ะเก็บมานานยังครับเนี่ยเก็บก็ไม่ถึงเดือนนะคะ ค่าเริ่มเพราะว่าไม่รู้จะทาอะไรแล้วค่ะตอนแรกก็มาดูดูเพื่อนบ,บอกเขาดิมอยู่นะไปเก็บขวดสิคะป้านี่คือคือป้าได้เงินเยียวยาแน่เลยป้าได้ได้บัตรไอ้นั่นนะคะลายบัตรแดเที่ยวได้ใช่ไหมคะเที่ยวได้ได้ได้ท้าบัตรได้ลงให้เป็นแม่บ้านก็ได้าตอนนี้ก็คือลงะลรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าไอ้นั่นยังไม่รู้เรื่องมีบัตรธนยคารได้ไหได้ไม่ได้ไม่รู้นะตอนนี้นคือแย่เลย วันหนึ่งได้เยอะไหมครับป้าก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะค่อยไปขายทีวันนี้ไปขายแล้วได้ห้าร้อยแต่ไม่ได้ตังค์นะพรอก่อนวันพระหัสได้ตังค์้าไปขายน้องปลาไหลไอ้อะไรนะไอ้น้องเกบใหญ่น้องเกใหญ่นอนเช้าอ่ะครับไปขายตอนประมาณบ่ายสองเพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติเราขายวันนี้มันจะได้ทำไมถึงไม่ไม่มได้ไ ได้ดูผลมัม้ยครับว่ามะเร็ง<ด>เป็นไงบ้างเขาให้ไปใช้ทุกปีแต่ตั้งแต่แฟนเสียก็ไม่ได้ไปแล้วแต่ก็ยอยู่ได้ก็หมอบอกว่าโอเคแล้วขออย่าให้มันขึ้นมาอีกสิบปีก็อาจจะผลใหม่ก,ก็ได้นะ